พันอยู่ที่บ้านนะชื่อทิติกับธาดาไม่มีใครทราบข่าวเขาเลยเหรอ
ตอนนี้ก็ ได้รวมนักเรียนหอหญิงเรียบร้อยแล
ว่า เขาจะมาเมื่อไหร่
้
เนาะ
วมีนักเรียนกลับบ้านสองคนเนาะ
เอา ในเฟซในไลน์ก็ไม่มี
มีเรียนกลับบ้านสองคน
เขาอยู่ไกลหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็
ตอนนี้ก็ เดินตรวจด
เขาคงจะมา
ู
มาวันนี้หรือมั้งเสาร์อาทิตย์นี่เนาะ
เดินตรวจดูโรงเรียนดูตรวจดูบริเวณเนาะ
เพราะฉะนั้นเราได้มีโอกาสได้มาทำความดีที่วัดด้วยการนั่งสมาธิสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนทุกคนก็จะได้
อ่า ได้ตรวจดูบริเวณโรงเรียนบริเวณทุกจุด ตั้งแต่จุด อ่า
สวดมนต์ไหว้พระตามระเบียบแล้วเราก็จะได้
ตั้งแต่จุดตั้งแต่นั้นหอหอหญิงมาเลยเนาะ
นั่งสมาธิก่อนจะกลับอีกตอนนี้เราก็จิตใจเราสงบแล้วเนาะ
อืม
ทีนี้ครูก็จะ
นี่ก็
ถ่ายวิดีโอตรงนี้เลยนะยังไงก็เวลากราบก็กราบไปที่พระพุทธรูปเนาะ
อ่านี่ก็คือ
กราบไปที่พุทธรูปเลยนักเรียนนักเรียนกราบไปที่พุทธรูปนะว่าพร้อมกันกับครูว่าว่าพร้อมกับครูเลยจะ
ปิด เปิดไฟหมดทุกจุดแล้วเปิดไฟทุกจุดแล้ว อันนี้ห้องนี้ก็
เรียนออกจากสมาธิได้แล้วเนาะ
มีนักมีเด็กอยู่เนาะมีเด็กอยู่ตรงนี้
นักเรียนนั่งคุกเข่าพนมมือนะครับเนาะตอนนี้เราก็จะกราบพุทธรูปแต่ครูตั้งกล้องไว้ตรงนี้เนาะ
อันนี้คือเปิดไฟหมดแล้วเปิดไฟหมดทุกจุดแล้ว
ครูตั้งกล้องไว้เพื่อจะได้เห็นเราชัดเจนเลยนักเรียนไม่ต้องมองเขาเนาะ
ก็ลงตัวแล้วเนาะ
เขาเป็นเด็ก มาบวชมาบวชเนาะอ้าวนักเรียนอ่าโน
อืม
ว่าพร้อมกันเลยเนาะยกไม้ยกมืออ่านั่งคุกเข่า
วันหยุดวันหยุด ตอนนี้นักเรียนมา
เนาะ ว่าพร้อมกันเลย
อ่ายี่สิบห้าเด็กผู้หญิงยี่สิบห้า
นักเรียนว่าพร้อมกันเลยนะครับ
ขาด อ่ามารวมมารวมยี่สิบห้า
อิมินาสกาเรนะ
มารวมยี่สิบห้าเนาะ
พุทธังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะนี้
อันนี้ก็
อิมินาสกาเรนะ
ไม่มีใครมา
ธัมมังอภิปูชยามิ
ไฟห้องน้ำก็ไม่ได้เปิดไว้ไม่เป็นไร
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรมด้วยเครื่องสักการะนี้
ถูกต้องละ อืม
อิมินาสกาเรนะ
ห้องน้ำ
สังฆังอภิปูชยามิ
เด็กจะใช้ที่ห้องตัวเองถูกละ ไม่ต้องมาเปิดทิ้งไว้ตอนเช้าเนาะ
ข้าพเจ้าขอบูชา พระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะนี้
อืม อืม อันนี้ก็ปิดเรียบร้อยนะเหมือนเดิม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิปูชยา ว่าใหม่ว่าใหม่ เออทำไมติดปากนะ เออใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็ตรวจดูความเรียบร้อยเนาะ
เออไม่รู้อ่านะครูดูแล้วอ่านว่าใหม่นะครับเอาก้าวกล่าวคำใหม่เลยนะ ว่าว่าเป็นคำแปลด้วยมีประโยชน์เนาะ อะ
อืม
ระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า
ตอนนี้ก็
เป็นพระอรห
อัยู่เหมือนเดิม
นต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
ตอนนี้ก็เรียบร้อยปิด ล็อกประตูเรียบร้อยเนาะ
มิ ข้าพเจ้า
ไม่มีปัญหา
อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ
อืม ล็อกประตูเรียบร้อย
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสา
ตอนนี้ก็ไปดูน้ำก่อนเนาะ
มิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรมกราบ
น้ำเป็นยังไงบ้างน้ำ น้ำน้ำเปิดไว้หรือเปล่า
อย่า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 เล่นนะครับอย่าเล่นนะครับเล่นนะไม่ได้นะบาปนะ
น้ำเปิด จะดูน้ำก่อน
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ดูน้ำก่อนเนาะ
พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
แล้วก็เปิดทิ้งไว้กลางคืนมันก็ล้นไม่มีคนดูเนาะ
ปฏิบัติดีแล
อ่าไม่ปิด้เรียบร้อยแล้วเก่งมากเลย
ว สังฆังนามามิ
เก่งมากเรียบร้อย
ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ
ตอนนี้ก็
ว่าพร้อมกันเลยนะครับ
บริเวณ วันนี้มี เด็กที่เรียกว่า
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
เรียกว่าประสาทหลอนเนาะ คนที่ประสาทหลอนนี้
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
ได้วันนี้ก็มาอยู่ที่โรงเรียนทั้งวันเนาะ อ่ามา อยู่เรียนทั้งวันแล้วก
อะระหะโต
็ ไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นเนาะ
ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส
ก็เหตุการณ์ปกติเนาะไม่มีปัญหา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่าเพราะว่า
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ทางโรงเรียน ทางวันนี้ก็ได้ ปิดประตูและไม่ล็อกกุญแจเนาะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
วันเสาร์อาทิตย์นี่
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ปิดประตูแต่ไม่ล็อกกุญแจปิดเพื่อไม่ให้เขาเผลอเข้ามา ถ้าเขาเข้ามาเนี่ย
พระองค์นั้น อะระหะโต
แสดงว่าเขาฝ่าฝืนละ
ซึ ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส
ถ้าเขาปีนกำแพงยิ่งฝ่าฝืนใหญ่เพราะฉะนั้นการป้องกันนี่ถูกต้องแล้วคือคือการ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปิดประตูและไม่ล็อกกุญแจวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดเนาะ
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนี้
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ต้องป้องกันเด็กด้วยวิธีนี้ก็คือปิดประตู
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ไม่ล็อกกุญแจเนาะอันนี้ก็ลงตัวแล้วเนาะลงตัวแล้ว
พระองค์นั้น
วางแผนแบบนี้และลงตัวแล้ว
อะระหะโต
ถ้าเราไม่ปิดประตูนี่มันง่ายแก่การเข้ามา
ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนั้นก็มีเด็กบอกว่ามี
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
เจ้า คนคนนี้แหละเข้ามา เข้ามาทีนี้เพราะสาเหตุจากการ
ถึงเราไม่ได้ว่าว่าตามแค่เรามองหน้าหรือว่า
สาเหตุจากการเปิดประตูอ้าไว้นะเพราะฉะนั้น
นั่งพนมมือนี้ก็ถือว่าได้บุญได้กุศลมากแล้วนะครับเนาะ
จึงต้องปิด วันวันวันเสาร์อาทิตย์โดยมากเขาจะปิดประตูแต่ไม่ล็อกกุญแจ
ทีนี้ต่อไปเราก็
อ่า
ได้ รับ
คือเวลาราชวันวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นี้ไม่เป็นไร
เราก็จะได้ว่าพร้อมกันเลยนะครับ
ปิดก็ไม่มีไม่เป็นไรแต่ถ้าวันราชการนี้
คำบูชา
ปิดไม่ได้แต่วันวันวันหยุดราชการนี้ปิดได้แต่ไม่ล็อกกุญแจ
รัตนตรัยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าเราก็ใช้
อ่าเนาะ ล็อกกุญแจ
ว่าตามครูเลยนะครับ
อันนี้ก็ลงตัวแล้วบริเวณต่างๆและก็เรื่องของคนที่ว่ามี
อะไรนะ
ปัญหานั้นจะไม่มีปัญหาแล้วถ้าเกิด
อันที่ต่อไปก็
ประสาทหลอนมา ก็ได้แก้ปัญหาได้ป้องกันเรียบร้อยเนาะหายห่วงแล้ว
ต่อไปเราก็ว่าตามครูต่อเนาะอันนี้คือทำวัดเช้าแล้ว
เพราะฉะนั้นก็
นะครับ
อ่าทีนี้ก็ลงตัวแล้วอันนี้วัน
ว่าตาม ว่าพร้อมว่าตามครูไหม
วันเสาร์เนาะ วันเสาร์เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ได้ไปส่งจดหมายเชิญประชุม
ว่าตามครูเนาะ ตั้งตั้งใจครับตั้งใจครับ อ่า โยโส
ได้ไป
ตถาคาโต
ได้ไปเชิญกรรมการสถานศึกษาเรียบร้อยแล้วทั้งหมดเนาะ
ตถาคาโต
และก็ได้
พระตถาคตเจ้านั้น
วางแผน วางแผน
พระองค์ใด
การป้องกัน
อะระหัง
เรียบร้อยวันนี้ไม่มีปัญหาเนาะเหตุการณ์ปกติเนาะ
เป็นผู้ไกลจากกิเลส
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคอยอัปโหลดต่ออีกเนาะ
สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบ
ครับขอบคุณครับเท่านี้ก่อนเนาะ